สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาคอเกี่ยวกับ 7 นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีแววว่าจะโดนโละทิ้งในช่วงซัมเมอร์นี้ครับทั้งในเรื่องของดาวรุ่งแล้วก็นักเตะทีมชุดแรกนั่นแหละนะครับจากการเคาะออกมาจากมิลเลอร์นะครับสื่อดังของอังกฤษนะครับ7นักเตะมีใครบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับสำหรับนักเตะคนแรกครับก็คือทาฮิตชองครับปีกดาวรุ่งวัย 20 ปีรายนี้ครับเคยได้รับการยกย่องว่าเป็นอนาคตของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับหลังจากที่ดาวรุ่งรายนี้คว้ารางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมของสโมสรในช่วงปี 2018 นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับทาฮิตชองเนี่ยไม่สามารถสอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวจริงได้ครับจนถูกสโมสรเนี่ยปล่อยให้กับเวเดอร์เบรเมนยืมตัวไปใช้งานนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วก็ล้มเหลวครับจนโดนสโมสรเนี่ยดึงตัวกลับมาที่สโมสรอีกครั้งในช่วงมกราคมแล้วก็ปล่อยยืมตัวอีกรอบหนึ่งให้กับคลับบรูซในลีกเบลเยียมนั่นเองนะครับส่วนรายที่2ครับเป็นอันเดสเปร่าเนี่ยโดนส่งให้กับลาซิโอยืมตัวไปใช้งานนะครับแล้วก็มีออปชั่นซื้อขาดด้วยในราคา 21 ล้านปอนด์นะครับซึ่งตอนเนี้ยลาซิโอมองว่ามันแพงเกินไปแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้งานอันเดสเปร่าอีกด้วยนะครับสำหรับมิดฟิลด์ชาวบราซิลรายนี้ต้องการเป็นส่วนเกินของแมนยูโดยทันทีนะครับนับตั้งแต่บรูโน่ เฟอร์นันเดสย้ายเข้ามาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนรายที่3ครับเป็นเจสซี่ลินการ์ดครับลินการ์ดเนี่ยไปโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับทางสโมสรเวสต์แฮมนะครับนับตั้งแต่โดนปล่อยยืมตัวนะครับในช่วงมกราคมที่ผ่านมาจนทำให้เจ้าตัวเนี่ยกลับไปติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้งครับซึ่งสำหรับเจสซี่ลินการ์ดเนี่ยผลงานไม่ใช่ย่อยๆเลยนะครับไปเล่นให้กับเวสต์แฮมเนี่ยกดไปถึง5ประตูแล้วก็อีก2แอสซิสต์จากการลงเล่นให้กับเวสต์แฮม7นัดเท่านั้นนะครับแล้วก็ตอนนี้มีโอกาสที่เวสต์แฮมเนี่ยจะใช้ในเรื่องของการพูดคุยแล้วก็ซื้อ เจสซี่ลินการ์ดแบบถาวรนะครับในราคา 15 จนถึง 20 ล้านปอนด์ตามที่เป็นข่าวออกมานั่นเองนะครับสำหรับรายที่4ครับเป็นเดียโกดาโลครับสำหรับเดียโกดาโลครับไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งภายในทีมของโอเลกุน่าโซชาได้ในยุคปัจจุบันนะครับเพราะว่า ตอนนี้มีอารอน วานบิซาก้านะครับที่โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดแกร่งนะครับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจนทำให้ทางเดียโกดาโลเนี่ยโดนปล่อยยืมตัวกันไปนะครับสำหรับดาวเตะวัย 22 ปีรายนี้ถือว่าทำผลงานก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับไม่ได้เลวร้ายอะไรอยู่ในระดับกลางๆครับลงเล่นไปแล้ว 24 เกมรวมกันทุกรายการทำไปได้ 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ด้วยกันนะครับสำหรับรายที่ 5 ครับก็เป็นฟิลโจนครับสำหรับฟิลโจนเนี่ยไม่ได้ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับนับตั้งแต่เดือนมกราคมปีที่แล้วนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่มีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ตลอดเวลาซึ่งทางโอเลกุน่าโซชาเนี่ยก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะครับว่าฟิลโจนเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาลงเล่นได้อีกครั้งในช่วงซีซั่นหน้า แต่ก็เชื่อกันว่าน่าจะโดนปล่อยออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ โดยถ้าเกิดทางสโมสรเนี่ยได้ในราคาค่าตัวอยู่ที่ 5-10 ล้านปอนด์นะครับ ก็น่าจะเป็นค่าตัวที่พอใจสำหรับสโมสรแล้วนะครับ ซึ่งฟิลโจนเนี่ยมีสัญญาเหลือกับสโมสรแมนยูเนี่ยจนถึงปี 2023 ครับทำให้สโมสรเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องรีบขายในช่วงซัมเมอร์นี้เลยนะครับ ก่อนที่สัญญาของเจ้าตัวเนี่ยจะหมดลงนะครับ รายที่ 6 ครับ เป็นแบรนดอนวิลเลียมครับสำหรับโอเลกุน่าโซชาเนี่ยมีการผลักดันแบรนดอนวิลเลียมขึ้นมาสู่ทีมชุดแรกในช่วงซีซั่นที่ผ่านมานะฮะ โดยเจ้าตัวเนี่ยลงเล่นไปแล้ว 36 เกมรวมกันทุกรายการ แล้วก็ผลงานก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรด้วยครับ ถือว่าสอบผ่านในระดับหนึ่งนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ตอนนี้ในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยแบรนดอนวิลเลียมมีคู่แข่งเยอะมากๆนะครับ ก็คืออเล็กเตลิสแล้วก็ทางลุคชอที่ทำผลงานได้ดีครับ จะไปแบ็คขวาเนี่ยก็ยากลำบากอีกนะครับ เพราะว่ามีทางวันบิซาก้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ทางแบรนดอนวิลเลียมก็เหมือนจะ ไม่ค่อยพัฒนาอีกแล้วนะครับ แล้วก็โอกาสณปัจจุบันเนี่ยก็ได้รับโอกาสน้อยอีกด้วยนะครับ โดยเฉพาะในช่วงซีซั่นเนี้ยได้รับโอกาสน้อยลงไปแบบเรื่อยๆนะครับ ก็มีโอกาสที่จะย้ายทีมเช่นเดียวกันด้วยนะครับ ส่วนรายสุดท้ายครับก็เป็นดอนนี่ฟันเดอร์เบคครับสำหรับกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้ครับเพิ่งได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นครับ นับตั้งแต่ย้ายมาจากอาแจ็กนะฮะในราคาอยู่ที่ 35 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา จากการที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสสักเท่าไหร่ครับทำให้ทางนักเตะรายนี้มีในเรื่องของข่าวการย้ายทีมแบบต่อเนื่องครับในช่วงซัมเมอร์นี้ แล้วก็อาแจ็กเนี่ยก็อาจจะดึงตัวกลับไปก็ได้ แล้วก็มีอีกหลายๆทีมในยุโรปให้ความสนใจด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ นี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการฟุตบอลนะครับ ในเรื่องของ 7 นักเตะที่อาจจะโดนโละออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ